วัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยยังอยู่ในหน่วยวันแม่เหมือนเดิม แต่วันนี้เนี่ยเรามาในหัวข้อการปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อแม่นะคะอ่ะต่อไปเนี่ยครูออยมีนิทานมาให้เด็กๆดูหนึ่งเรื่อง เกี่ยวกับหนูนิดเด็กดีไม่ดื้อรั้น เด็กๆพร้อมจะดูนิทานกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
นิทานเรื่องหนูนิดเป็นเด็กดีไม่ดื้อรั้น วันนี้เป็นวันหยุดคุณพ่อคุณแม่จะพาหนูนิดไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า เพราะเมื่อวานเนี่ยหนูนิดเป็นเด็กดีช่วยคุณแม่ทำอาหารช่วยคุณพ่อปลูกต้นไม้และเก็บของเล่นเรียบร้อย ก่อนออกจากบ้านคุณแม่เนี่ยอนุญาตให้หนูนิดซื้อของเล่นได้หนึ่งอย่าง และห้ามงอแงอยากได้นู่นอยากได้นี่ ในทุกครั้งที่พาไปเที่ยวนะคะ หนูรับปากทุกอย่าง ห้างสรรพสินค้าคุณแม่เลือกซื้ออาหารและขนม คุณพ่อเลือกซื้อหนังสือกับต้นไม้ ส่วนหนูนิดเนี่ยซื้อของเล่นและสมุดระบายสี เมื่อได้ของครบแล้วคุณแม่ก็ชวนกลับบ้าน พอเดินไปที่รถเนี่ยหนูนิดเดินผ่านร้านของเล่นแล้วเดินไปเห็นตุ๊กตาหมีตัวหนึ่ง โอ้โห น่ารักจัง หนูนิดก็เลยแอบไปที่ร้านของเล่น แต่คุณแม่เนี่ยเรียกเสียงดังว่าหนูนิดเราสัญญากันแล้วนะคะ หนูนิดจะเอาตุ๊กตาค่ะ หนูนิดตอบคุณแม่แล้วเริ่มสะอื้น คุณแม่บอกว่าหนูนิดมีตุ๊กตามีอยู่ที่บ้านแล้วไงคะ คุณแม่ไม่ยอมซื้อตุ๊กตาให้ หนูนิดก็เลยร้องไห้ดังขึ้น หนูนิดล้มกลิ้งนอนร้องไห้ คุณแม่ทำไม่สนใจแล้วเดินต่อไป หนูนิดลุกขึ้นมาแล้วเดินตามหลังไป จนถึงบ้านหนูนิดก็เหนื่อยและหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นหนูนิดก็เสียงแหบ แล้ววันนี้เนี่ยหนูนิดต้องไปโรงเรียน หนูนิดก็เลยเข้าไปในครัวไปบอกคุณแม่ว่า คุณแม่คะหนูนิดเจ็บคอค่ะ พอคุณแม่ได้ยินเสียงหนูนิด หนูนิดก็เกือบจำเสียงตัวเองไม่ได้ ตอนไปถึงโรงเรียน เพื่อนๆก็มาทักทาย สวัสดีจ้าหนูนิด สวัสดีจ้า เพื่อนๆพากันหัวเราะเสียงของหนูนิด เพื่อนๆก็บอกว่าหนูนิดเนี่ยเสียงแหบเหมือนเป็ด ตอนเข้าแถวหนูนิดพยายามทำให้เสียงปกติ แต่เสียงก็ยังแหบ เพื่อนๆก็พากันหัวเราะขำเสียงของหนูนิดกันใหญ่เลย จนคุณครูต้องหันมาดุ หนูนิดก็เลยไม่อยากพูดกับใคร กลัวว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหัวเราะเสียงของหนูนิด ตอนชั่วโมงร้องเพลง หนูนิดก็ไม่ร้อง ตอนเพื่อนๆพูดด้วย หนูนิดก็ไม่พูด ตอนคุณครูถามคำถาม หนูนิดก็ไม่บอก คุณครูก็เลยเข้าใกล้ถามหนูนิดว่า หนูนิดไม่สบายหรือเปล่าคะ หนูนิดก็เลยบอกคุณครูว่า เมื่อวานหนูร้องไห้งอแงเพราะหนูนิดเนี่ยอยากได้ตุ๊กตาหมีจนเจ็บคอ ตอนพูดเพื่อนๆก็หัวเราะเสียงของหนูนิด หนูนิดเลยไม่อยากคุยกับใคร คุณครูสอนว่าการพ่อแม่เนี่ยไม่สามารถซื้อของเล่นให้หนูนิด เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้ประหยัด เด็กดีต้องประหยัด ไม่เอาแต่ใจตัวเอง หนูนิดรู้ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานหนักเพราะว่าหาเงินมาเลี้ยงหนูนิด ตอนเย็นหนูนิดกลับถึงบ้าน หนูนิดเข้าไปขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ตอนเข้านอน หนูนิดมองลูกหมีแล้วบอกกับตัวเองว่า แล้วหนูนิดเข้านอนแล้วก็นอนหลับไป
ค่ะที่เด็กๆได้ดูนิทานเรื่องหนูนิดเด็กดีไม่ดื้อรั้นไปแล้วอ่ะหนูนิดน่ารักไหมคะ น่ารักใช่ไหมคะถ้าเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กดีจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นเด็กที่น่ารักตั้งใจเรียนแล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่เด็กสามารถทำได้เนี่ยอยู่ที่บ้านที่สำคัญเนี่ยเด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะโอเคไหมคะวันนี้เนี่ยการปฏิบัติตนต่อพ่อแม่โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยต้องเป็นเด็กดีใช่ไหมคะอ่ะวันนี้ครูอ้อยกับครูจิ๋วฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ